สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้นะครับแม็กก็มาส่งรถนอกสถานที่นะครับ ไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ วันนี้มีรุ่นนะครับที่จะนำมาส่งมอบลูกค้านะครับ ก็คือรุ่น Open Cab นะครับ XLS นะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 794,000 บาทนะครับ สีเทาดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะนำไปมอบถึงบ้านกันเลยนะครับ ก่อนจะนำไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าน่ารักนะครับ ลูกค้าใจดี ก็นำมารีวิวให้ชมกันก่อนนะครับว่า ออกมาแล้วเจอแสงแดดเจอ บรรยากาศข้างนอกโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงของเรารถหล่อขนาดไหนนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยนำคลิปมาให้ชมกันนะครับ พูดถึงเรื่องรถกันบ้าง ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 สปีดนะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ กับเจ้าตัว XLS มาชมกันเลยครับ มาที่กระจังหน้านะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากรุ่นก่อนๆนะครับ เส้น 2 เส้นนะครับจะเป็นสีเทานะแตกต่างจากรุ่น XLT นะครับที่เป็นสีโครเมียมนะ แต่ว่ารูปทรงเขาจะคล้ายกันนั่นเองนะครับโลโก้ Ford นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะครับที่ดีไซน์มานี่ก็จะช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะครับรังผึ้งเราก็จะเห็นว่าเป็นถี่ๆแบบนี้นะครับ มาดูกันที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับเราติดตั้งครอบไฟหน้ามาให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มคิ้วให้เขานะครับทำให้รถนะครับดูหล่อและดู เข้มขึ้นนะครับทำให้รถดูมีมิตินะครับ จะมีเส้น daytime นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector แบบ LED นะครับหรือเรียกกันติดปากกันว่า C-clamp นั่นเองนะครับ มาดูกันที่ด้านล่างนะครับ หรือกันชนนะกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตรงกลางจะเว้นช่องอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หรือช่องระบายความร้อน ให้รถนะครับวิ่งได้ไกลนะครับ แล้วก็ความร้อนไม่ขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มีให้เหมือนรุ่น XLT เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดไฟไส้นะครับ ยังไม่เป็นตัว LED นะ แต่นะครับ signature จะมีครอบนะครับ หรือว่าสีโครเมียมนะครับที่เป็นตัว C เนี่ยครอบนะครับ ตรงไฟตัดหมอกด้วยนะครับทำให้รถดูมีมิตินะครับ แล้วก็ดูหรูดูแพงขึ้นนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ มีให้ด้วยนะ ตัวนี้นะ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ พลาสติกนะครับกันหินดีดกันโคลนดีดนะครับ ตัวนี้เราก็มีให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ อย่างที่เห็นกันคุ้นตาอยู่แล้วว่าดีไซน์นะแบบ Aerodynamic นั่นเอง ช่วยในเรื่องของการขับขี่ในลู่ลมนะครับทำให้รถทรงตัวดีมากๆนะครับ เวลาวิ่งด้วยความเร็วนะหรือใช้ความเร็วมากๆ รถก็จะ วิ่งผ่านฉลุยเลยนะครับ ตัวนี้นะ แก้มข้างนะครับ ซุ้มล้อก่อนละกันซุ้มล้อนะครับขนาด3นิ้วนะตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยสีดำหล่อๆแบบนี้นะ ช่วงล่างนะครับปีกนกอิสระแบบ2ชั้นนะครับตัวนี้เป็นหน้า disc นะครับเบรกดรัมนะครับ หลังดรัมนะแล้วก็โช้คอัพเป็นโช้ค twin tube นะครับแม็กและยางนะครับตัวนี้ จับคู่มาแม็กเป็นของ Ford นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยจับคู่มากับยาง Bridgestone นะตัวนี้เป็นแม็กขอบ17นะครับ ก็จะเรียกว่าลงตัวเลย255นะครับ 70R17 นะครับตัวนี้นะ หล่อมากๆเลย แก้มข้างนะครับก็จะมีโลโก้เทอร์โบนะครับแบบโครเมียมนะครับตัวนี้นะเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะ ระบายความร้อนได้จริงนะครับตัวนี้ไม่ได้แปะหลอกนะระบายความร้อนได้ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยมาพร้อมกับไฟ LED สีส้มนะครับตัวนี้นะไฟเลี้ยว ฟิล์มเซรามิกนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับกันศาสตร์นะครับติดให้เบ้ามือนะครับรองมือก็ใส่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าติดเพิ่มนะครับก็คือสติกเกอร์ Wildtrak นั่นเองนะบันไดเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ติดเป็น roll bar เหล็ก GT Outlander นะครับนิยมใช้กันอยู่เห็นเรียกว่าเห็นกันอยู่ตามท้องถนนนะครับตัวนี้ เป็น roll bar แขนสั้นนะเลือกเป็นแขนยาวถึงท้ายกระบะเลยก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ทำการเจาะนะครับเราไขน็อตลงไปนะเราสามารถแกะ เขาเรียกว่า ตัว กันรอยขอบกระบะนะครับสามารถแกะออกมาได้แล้วก็ไขน็อตได้นะครับสติกเกอร์ Ranger แปะเพิ่มให้นะครับแล้วก็ ครอบฝาถังน้ำมันนะฝาถังน้ำมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะครับก็เติมได้เลยนะ B7 นะ บันไดข้างนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้100กิโลเลยนะครับ มีในรุ่น XLS ขึ้นไป ท้ายกระบะกันนั่งไฟนะครับไฟท้ายนะตัวนี้ยังเป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับใส่ครอบไฟท้ายมานะครับทำให้รถดูหล่อ ข้างหน้าเราติดครอบไฟหน้าหลังติดครอบไฟท้ายนะครับก็จะหล่อแบบนี้เลยนะครับกับลวดลายของเขานะ ท้ายกระบะนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่3มือเปิดนะครับแล้วก็โลโก้ Ford และที่ขาดไม่ได้เลยในรุ่น XLS ที่มีกันก็คือกล้องหลังนั่นเองนะครับตัวนี้นะจะ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะครับจะมีตัวกะระยะให้นะแล้วก็ปั๊ม Ranger ที่มีให้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กันชนท้ายในรุ่น XLS นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยลูกค้าติดตั้งนะครับเซ็นเซอร์เพิ่มอีก 4 จุดนะครับช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับก็จะมีสัญญาณร้องเมื่อเราถอยหลังนะครับหรือว่ามีสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังนะยางอะไหล่มีให้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ XLS นะครับ ดูท้ายนิดนึงละกัน ฝาท้ายนะครับตัวนี้เราใส่ liner ให้ลูกค้านะครับก็เรียกว่า เรียบนะครับแล้วก็บรรทุกนะครับไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยเลยนะครับแล้วก็ฐานตัวล้อเนี่ยเพิ่มอีก50มิลลิเมตรนะทำให้กระบะของเราดูใหญ่และกว้างขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็หน้า เรียกว่าท้ายกระบะเนี่ยอเนกประสงค์มากๆไม่ว่าจะเรื่องของฝาท้ายที่มีไม้บรรทัดนะครับที่สามารถวัดได้นะครับทำงานช่างได้นะครับแล้วก็ตัว C นะไว้ล็อกไม้ได้นะครับถ้าลูกค้านะครับ คิดว่าฝาท้ายหนักนะครับแม็กแนะนำติดตั้งโช้คอัพ GT Pro นะครับก็จะช่วยเรื่องผ่อนแรงของการปิดและเปิดฝาท้ายนั่นเองนะครับ ด้านใน เราก็นะครับมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเบาะแคบให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็เดิมๆก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ อันนี้ก็เลือกได้ด้วยนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ เบาะนะครับ ปกติจะเป็นเบาะผ้าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะ เป็นแอร์แบ็ก2ลูกนะครับมาดูคอนโซลหน้ากันบ้างว่ามีอะไรกันเปลี่ยนแปลงกันเข้าไปบ้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเดินด้วยสีเทาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอตรงกลางนะครับ 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับตัวนี้เรียกว่าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เช็คตำแหน่งรถได้นะครับ ตรวจ การเช็คระยะนะครับเข้าศูนย์บริการได้ด้วยนะครับ แอร์นะครับก็หมุนมือนะตัวนี้นะสามารถ ปรับได้นะเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟนะครับ Type C และ USB มีให้หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้น6 speed นะครับ มีเบรกมือนะครับและช่องวางแก้วน้ำให้นะครับมาดู ด้านบนกันบ้างนะตัวนี้ก็ พวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ ตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเพิ่มเสียงลดเสียงนะแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับรองรับหน้าจอด้านหลัง8นิ้วนะครับเมนูภาษาไทยนะตัวนี้ยังเป็นกุญแจไขนะบอกลูกค้าก่อนแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถปลดล็อกรถได้นะครับยังไม่ใช่ push start นะแล้วก็ไฟนะครับเป็นไฟอัตโนมัตินะครับสามารถปรับได้นะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างกับ Open Cab XLS นะครับเรียกว่า ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหากระบะแคปยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับที่ ไม่ถนัดเกียร์ธรรมดานะครับนี่คือ1ตัวเลือกนะครับแล้วก็สีมีให้เลือกถึง5สีเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีบอลนะครับสีเทาดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับยังไงวันนี้นะครับก็นะครับ ฝาก Open Cab XLS คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ